สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมนครตะลอนตลาดนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เป็นตลาดแรกนะครับ ตลาดเช้าตลาดแลงที่ใหญ่นะครับ เป็นตลาดสดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่ครับ เป็นตลาดในเมืองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ อันนี้คือเป็น
ประธานตลาดครับ
ประธานตลาดนะครับเนาะตลาดเฮานี่ชื่อว่าตลาดหยังครับ
ครับ ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มีคณะกรรมการเป็น
อ่าเป็นผู้บริหาร
บริหาร โดยมีท่านเป็นประธานบ่ครับบ่เป็นประธานตลาดเป็นบริหารกันในรูปคณะกรรมการเนาะ
ครับผมเป็นประธานคณะกรรมการครับ อ่า ใช่ครับผม
คณะกรรมการนะครับเอออันนี้คือประธานนะครับ ประธานตลาด <laughs> วันนี้ผมได้ขออนุญาตเพิ่นนะครับท้ายตลาดนะครับ
ใช่ครับเป็นประธานครับ
อันนี้เป็นเอ่อขายซุเช้าบ่ครับนี่ก็ได้
อ่าครับขายแต่ตอนตอนบ่ายครับ
โอ้ตอนบ่ายเนาะ
ครับผม
เป็นปลาหมึกเนาะปิ้งปลาหมึกปลาหมึกอ่ะตัวนี้แซ่บเลยนี่กลมๆนี่เนาะ
ครับ
กินกับข้าวร้อนๆ
อ่าฮะ
ตัวเดียวนี่กินหมดข้าวหลายปั้นเลยเนาะแต่น้อยๆแม่ห่อให้นั่นนี่แหล้วเป่าปั้นหนึงกับปลาหมึกไปเรียนวัดนี่
ครับ
ขายดิบขายดีก็จะเป็นข้าวจี่
กินเบิดมื้อ อันขายดีมันยังครับข้าวจี้
จ้าข้าวจี่ค่ะ
อืมข้าวจี้นี่
สั่ง วันหนึ่งร้อยกว่าไม้
โอ้ร้อยกว่าไม้ไม้จักบาทล่ะครับ
ห้าบาทค่ะ
โอ้ห้าบาทนึงนะครับ
ห้าบาทอันนี้สิบบาท
โอ้สิบบาทไม่ห้าบาทก็มีเนาะถือว่าถูกเนาะ
จ้ะราคาเท่าเดิม
ซื้อไม้นี่ไม้นี่กับปลาหมึกปิ้งนึงนี่อิ่มเลยเด้อนี่
เนียนค่ะ
ครับ
<laughs> เอาเอานะครับมีมีทุกวันตอนบ่ายนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเนื้อแห้งเนาะ
ครับผม
อืมอันนี้จักบาทครับเนื้อแห้งนี่
อ่าสิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาทได้ครับเด้อปิ้งปลาหมึกเลยครับจักบาทครับ
ปลาหมึกมียี่สิบห้าสามสิบครับ
ยี่สิบห้าสามสิบกับพ่อแพ้นะครับเด้อแต่ว่า
แต่มีเจ้าเดียวไม้ละห้า
อืมข้าวนี่ถูกใบละห้าคงเดิม
คงเดิม คงเดิม
ครับยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
มาแต่ใดเท่าไหร่ยี่สิบกว่าปี
จ้ะแค่เดียวค่ะ
<laughs> นะครับเอา เป็นข้าวจี้ได้ครับเป็นตาแซ่บได้เด้อห้าบาทนี่ครับเป็นถุงละสิบบาทเนาะสั่งได้เนาะ
สั่งได้สั่งได้ถ้าจะเอาสั่งได้เลย
อืมสั่งได้เลยนะครับเนาะเอา
สั่งได้เลย จองไว้ก่อนเดี๋ยวทำให้สดสดร้อนๆเลย
อันนี้ โอ้ โอ้ครับสดๆร้อนเลยเนาะ
จ้ะ
เอาเมื่อนี้ขอบคุณประธานตลาดเป็นอย่างสูงนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับขอเชิญชมตลาดต่อเลยนะครับ
ครับครับขอบคุณครับประธาน ครับครับเอาสิพาพี่น้องเบิ่งตลาดได้ครับมาเลยเด้อตลาด
สดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
สดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับอืมเดี๋ยวผมพามาเบิ่งทางนี้นี่นี่คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
ปลาเผาครับ
จ้า
ปลาปลาเผานะครับเด้อตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ปลาเผา
ตัวเท่าไรละแม่ปลาเผานี่
ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยห้าสิบเป็นชุดนะแม่เนาะ
จ้า
พี่มันปลาดุกปลาดุกตัวเท่าไหร่แม่
สี่สิบ
สี่สิบปลาเข็งปลานี่นะเป็นแต่แซ่บปลารสนี่แม่
ปลารสก็ห้าสิบ
แนวหายากได้ปลารสเนาะแม่ปิ้งสดๆเลยเนาะ
จ้า จ้า
แม่ขายแต่จังโมงครับ
ก็สามโมงสี่โมงพุ่นละ
สามโมงเช้า
จ้า
อืมสามโมงเช้า
สามโมงเช้าสี่โมงเช้า
อืมสามโมงเช้าอยู่แสดงว่ามืดมือเนาะ
จ้าฮอดสองทุ่ม
เป็นชุดเด้อเอามีขอบคุณหน่อยเด้อเอานะครับ
ฮอดสองทุ่มก็เมื่อ
อืมถูกๆเลยเด้อของแม่เพิ่นเด้อ
จ้า
อืมเอาเอาพี่น้องอยากมาโหลดเด้อตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับได้สามสี่โมง <laughs> อืม
โอ้จ้า
ขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
นี่เด้นี่โอ้แม่แดงเนาะแม่แดงปลาเผาเด้อครับเด้อ ศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สาม
จ้า
ศูนย์เก้าหก เจ็ดสามห้า เก้าสามหกหกโทรมาหาคุณแม่เพิ่นได้โทรสั่งได้นะแม่เนาะ
จ้า ค่ะสั่งเลย
อืมเอาขอบคุณหลายแม่ขอบคุณหลายครับ อ้าวปลาเผานะครับปลาเผาแม่แดงนะครับคุณแม่แดง อืมเอาเดี๋ยวผมไปทาง
นี่ครับก็มีร้านผลไม้ร้าน มีทุกร้านครับเชิญชมได้เลยนะครับ
โอ้ชมทุกร้านเนาะ
ครับผม
เอาผมมาทางนี้ก่อน <laughs> มาทางนี้ก็ได้
ชมสัมภาษณ์สัมภาษณ์แม่ค้าได้เลยนะครับ
โอ้สวัสดีครับลูกชิ้นเป็นตาแซ่บจ้ะ
ของตลอด
<laughs> ไม่ยักบาทเลยครับนี่
พอ
สิบบาทเท่านั้นป้าดเลี้ยงรายสายได้ครับเด้อเอาเอานี่ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นะครับลูกชิ้นลูกชิ้นแผงลูกชิ้นสดสด อ้าวเป็นตะกินเลยนี่เป็นตาแซ่บเอาขอบคุณหลายครับ เดี๋ยว
เป็นพวกข้าวต้มพวกไข่เค็มอะไรด้านนู้นก็มี
โอ้ครับเดี๋ยวผมเลาะไปเด้อ <laughs> อ่าบานนี้ได้อครับมาเบิ่งผลไม้ครับบานนี้นี่ ผลไม้แก้วมังกรหวัดดีแม่ อืมอันนี้เป็นซุ้มผลไม้เลยมีทุกอย่าง
จ้ามีทุกอย่างมี
มีทุกอย่างเลยแก้วมังกรโลเท่าไรครับแก้วมังกร
จ้า
โลเท่าไหร่แม่แก้วมังกร
แก้วมังกรโลละหกสิบค่ะ
โลละหกสิบไม่แพงนะครับเอากำลังออกแก้วมังกรเนาะแอปเปิลก็มี
เพื่อนก็แพ็คละ
มีหลายหลายแพ็คหลายแนวเนาะแอปเปิลเนาะ โอ้ผลไม้ของแม่ไปได้กินได้เนาะ
มีองุ่นด้วย
มีมัดครับล่องกล่องบ่ครับนี่บ่
จ้าลองกองก็มี
โลละเจ็ดสิบบาทอืมเอาเอาเงาะเงาะเริ่มออกแล้วเนาะห้าสิบบาท
จ้า
ห้าสิบบาทนี่หมายถึงโลหนึ่งนะแม่เนาะ
โลเนื้อจ้า
เงาะโรงเรียนอย่างดีเลยโอ้เป็นแต่แซ่บครับมังคุด
เรียนเอาบ่จ้า
โลละห้าสิบบาท ถูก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 สดสดเลยนี่
จ้าสดสด
อืมอันนี้ปอกแล้วแม่ทุเรียนเลยเนี่ย
จ้า
อืมทุเรียนเลยสองร้อยสองร้อยห้าสิบ ตามสูตรเท่าไหร่แม่นี่ สองร้อยเนาะตามสูตรเนาะ
จ้า
สองร้อยบาทได้นี่ครับเอาทุเรียนปอกแล้ว สดสดจากสวน <laughs> จากสวนได้คนแม่คนเด้อ
สวนกัน
ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับอยากมาเลย
จ้า
อืม
จ้า
แม่จักโมงครับแม่ห้องแม่จักโมง มาจักโมง
มา สามโมงเช้า
โอ้สามโมงเช้าฮอดสองทุ่มสามทุ่มแล้วแม่เนาะ
มาสอง
อืมนะครับเนี่ยเอาตลาดผลไม้เด้อ อ่าเดี๋ยวผมมาทั้งพี่ก่อนครับ เอาเบิ้งทั้งพี่ก่อนอืมเอาห้องแม่เพื่อนอย่างแม่สวัสดีครับ
จ้า
ห้องแม่เป็นอย่างครับพวกอาหารสำเร็จบ่ครับ
จ้ามีขนมจีน
อืมขนมจีน
เฉาก๊วยนมสดแปะกล้วยนมสด
อืมมีแม่เนาะสำเร็จเลยแพงบ่แม่จักบาทเลยครับนี่
สิบห้าบาทจ้าของหวาน
สิบห้าบาทโอ้ถูกถูกโอ้แนวหวานตัวนี้เนาะเอาไปตัดแสบเลยเนาะ
จ้า ถุงละสิบห้า
อืมนะครับเอาสิบห้าเสา อันนี้เฉาก๊วยนะแม่เนาะเฉาก๊วยนมสดยี่สิบห้าสามสิบโอ้ถูกถูกเด้อ
จ้า อ่า
ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับเอ้ยแนวกินเด้อแม่เด้อ ขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับ อืมอันนี้เป็นของหวาน
ของหวานกับสลัดค่ะ
ของหวานกับสลัดนะแม่เนาะ
ค่ะ
ขนมหวานสิบห้าบาทถือเลยแม่นยังแม่นี่
มีหลายอย่างมีต้มถั่วดำสาคูเปียก
สาคู โอ้ต้มถั่วดำแนวแซ่บเลยเนี่ยโอ้ผมมาขนาดต้มถั่วดำเนาะ
เต้าส่วน มีข้าวเหนียวดำเผือกบวชฟักทองกับเต้าส่วนจ้า
ข้าวเหนียวดำเต้าส่วนเนาะถุงเท่าไหร่ละแม่
ถุงละสิบห้าค่ะสลัดเป็นสี่สิบ
ถุงละสิบห้าบาทถูกๆเลยสลัดถึงสี่สิบเนาะอันนี้คือสลัดเนาะ
จ้า ค่ะ
โอ้แม่เนาะสลัดสี่สิบบาทนะครับสลัด
ค่ะ
สำหรับ
สลัด
ผู้รักษาสุขภาพ <laughs> สลัด
จ้า อาหารสุขภาพ
โอ้อาหารสำเร็จเลยเอา นี่ครับ ลูกสาวแม่บ่
ร้านจ้า
โอ้หลานเนาะเอา
ร้านสาว
งานได้แม่เพิ่นเด้อมื้อนี้ครับโอ้เป็นตาแซ่บแท้ๆของหวาน
<laughs> จ้า จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
อืมขอบคุณหลายๆเด้อ นั่งสิมารอเบิ่งครับนี่ตัวดำเอ้ยบาน เอามาทางนี้กันนะบานนี่ อ่าทุเรียนนะครับเด้อ อันนี้ทุเรียนอย่างเดียวเลยป้าดเหลืองสไลด์เป็นตาแซ่บคักเสียนี่ไหม <laughs> ปอกอย่างดีเนาะ ทุเรียนจากไสแม่จากจันทบุรีบ่ บ่ครับ ทุเรียนจาก ตะวันออกพุ่นละเนาะ ปอกให้อย่างดีตีราคาไปให้นะครับเด้อร้อยหกสิบบ่แพงเด้อนี่เด้อ นะครับเอาเนื้อสดๆเลยเป็นหมอนทองบ่แม่บ่
แม่น
น้องบ่หมอนทองเด้อ เอาน้องเพิ่นหมอนทองนะครับหมอนทองเด้อทุเรียน อ้าวเหลืองอุยๆเลยเป็นตาแซ่บเด้อ ทายเหลืองๆอะไรกันนะนี่เชิบอืมนะครับเด้ออ้าวทุเรียนทุเรียน โอ้บ่ต้องถือเงินมากก็ได้บ่ครับบ่สแกนก็ได้บ่
จ้า
โอ้สแกนเอาได้ครับเด้อนี่ทันสมัยเลย พี่น้องบ่ถือเงินมากก็ได้นะครับพกโทรศัพท์มาสแกนนะครับ ขอให้มีเงินในในในบัญชี อ่านี่มันหยังครับนี่ โอ้ เป็นทิชชู่เนาะกระดาษทิชชู่ขอบคุณหลายครับ ปลานิลปลานิล จะใส่น้อยเจ้าของปลานิล อืม เจ้าของไม่อยู่นะครับอาหารสำเร็จบ่แม่บ่สวัสดีครับ
แม่นจ้า
อาหารสำเร็จถุงเท่าไหร่ละแม่
ยี่สิบสามสิบห้าสิบจ้า
ยี่สิบสามสิบห้าสิบ
แล้วแต่จ้า
ไม่ต้องพกเงินสดมาสแกนเอาเลย
ได้ค่ะ
ได้เลยนะครับโอ้ทันสมัยเลยของแม่เพิ่น <laughs> อ่านี่ครับมีตัวนี้เด้ออาหารสำเร็จครับแกงหน่อไม้ก็มีนะแม่เนาะ
แม่นจ้า
ถุงเท่าไหร่ครับสามสิบบาทบ่
อันนั้นต้มจืดห้าสิบบาทจ้า
โอ้ต้มจืดบ่ ผมนึกว่าแกงหน่อไม้ สายตานี่บ่ได้การแล้วเด้นี่
ต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูจ้า
ฮะ
ต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูจ้า
โอ้ต้มจืดหน่อไม้ใส่หมูเนาะแม่เนาะ เอาขอบคุณหลายครับทุเรียนก็มีตัวเท่าไหร่ครับทุเรียน ทุเรียน
ทุเรียนน่ะขายเขาแกนเนี่ยขาย
โอ้สามสิบบาทบักนัดบ่ครับนี่
ค่ะ
มานัด
สับปะรด
สับปะรด <laughs> ผมเอิ้นวัตถุภาพอันใดเด้อสับปะรดแม่เพิ่นว่าสับปะรดเด้อมะฮุ่งสุกบ่แม่นี่บ่ มะฮุ่งสุก
ค่ะมะละกอสุก
มะละกอมะละกอมะละกอสุกนะครับ
ของกาฬสินธุ์อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยนะครับ ของกาฬสินธุ์เนาะเหลืองหุยๆเลย
ทั้งอร่อยทั้งสวยค่ะ
สวยเนาะเหลืองเหลืองเหลืองสวยๆเลย ขอบคุณหลายแม่
ลดได้จ้ะ
เอาครับต่อบังเลยครับรถได้เด้อ รถได้ครับผลไม้ของร้านคุณแม่เพิ่น นั่นอย่างเนาะครับขนม อันนี้เรียกขนมอย่างครับ
ทาโกยากิครับ
ทาโกยากิเด้อโอ้ทาโกยากิอยู่เทิงฝ่ายอยู่เทิง
ครับผม ครับข้างในเป็นไส้มีทั้งปลาหมึกชีสแฮมไส้กรอกปูอัดครับ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
ครับ
อันวัยรุ่นมักๆเนี่ยบ่ครับบ่
วัยรุ่นมักอยู่ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> วัยรุ่นชอบเนาะ ผู้เฒ่าก็กินได้
ได้อร่อยครับ
ได้คือกันได้อร่อยเนาะ
ครับผมทานง่ายครับ
กล่องกล่องเท่าไหร่ล่ะครับ
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาทเด้อ
ลูกละห้าบาทครับผม
ลูกละห้าบาททาโกยูจิ
ทาโกยากิครับ
ทาโกยากิ
ยากิครับผม
มาแต่นอกของตัวนี้
ครับ
<laughs> อาหารญี่ปุ่นเนาะ
<laughs> ครับผม
โอ้ขอบคุณนะครับขายดีเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ว้าด่านมันยังแม่คือเต็มหม้อเป็นตาแซ่บเลยนี่
จ้ากับข้าวค่ะ
อาหารสำเร็จ อืมไทยลาวบ่แม่บ่
จ้า
ไทยลาวก็มีเนาะมาแม่เอาเบิ้งนะครับเป็นตาแซ่บไปเด้อนี่ เอาซื้อไปนี่มาแต่โรงเรียนหิวของใหม่ๆได้นี่ซื้อเลยนี่
จ้า
หนึ่งปลาบ่ครับนี่
จ้า
โอ้หนึ่งปลานิ่นปลาคอครับนี่ ปลาช่อนเท่าไหร่ละแม่หนึ่งปลา
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทใหญ่เลย
สามสิบค่ะ
โอ้เป็นตาแซ่บแต่นี่เนาะไข่ดาวพร้อม
เอา เอาเขาสองถุงเขาสวยป่ะคะแม่
ถูกแนวเด้อ ทั้งหมดทั้งแม่แม่ขายจักบาทขึ้นไปครับนี่
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทขึ้นทุกอย่างเนาะ
จ้าป่นสิบแกงสิบผักลวกสิบบาทจ้า
อืมสามสิบบาท โอ้ปนสิบแก้วทิพย์ทำนองนี่สิบบาทก็ได้เด้อถูกที่สุดเลยสิบบาทเด้อครับเด้อ เอาตลาดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับแนวมือแรง แม่มาแต่จักโมงครับนี่
บ่ายสามจ้า
บ่ายสามเออบ่ายสามมาเลยครับได้กินเลยเนี่ยเอาแซ่บๆเลยเด้อ มีหมด มีหมดนะครับมีหมดมีหมด <laughs> เอาเลิกเรียนพอดีครับคุณครูคนนั้นซื้อคือกันนะ คุณครูก็หิวเป็นอยู่บ่ครับ <laughs> คุณครูก็หิวคือกันเลยนะเอานะครับเด้อ เอาเอาเอาเนี่ยครับอาหารสำเร็จอาหารสำเร็จ
ครับ
อ่าขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ขอบคุณหลาย แม่นยังล่ะแม่นยังนี่ ไก่ทอดป่ะครับไก่ทอดธรรมดาเนี่ยล่ะเนาะ ชิ้นละสิบบาทป่ะล่ะ อืมโหได้เป็นตาแซ่บแล้วเนาะ ชิ้นละสิบบาทชิ้นละสิบบาท ทุเรียน ร้อยโอ้สามร้อยห้าสิบพันหยังครับนี่ หมอนทองโอ้แต่ว่ากินหอมเนาะ เหลืองเป็นแต่แซ่บเลยโอ้นะครับนี่เด้อราคานี่นะครับเริ่มเริ่มตั้งแต่ สามสองร้อยเนาะนี่เนาะสองร้อยสี่สิบเอาเริ่มราคาติดไว้ให้ได้ปอกให้อย่างดีครับ พี่น้องบ่ต้องปอกยากบ่ต้องเมื่อยปอก เอาเมื่อได้กินได้เลยเนาะแม่เนาะ <laughs> กินได้เลย แซ่บๆซุมื้อนี่ทันสมัยนะครับเด้อ เอาปอกให้อย่างดี เอาพี่น้องบ่ต้องถือเงินก็ได้ครับพกโทรศัพท์มาเรียกว่าสแกนก็ได้เนาะ ซุมื้อนี่ ทันสมัยแล้ว <laughs> ว่าบ่ายเงินกันแล้วซุมื้อนี่เนาะ อืมสแกนเลยครับสแกน กันได้เงินสดกับทอนให้กันยังได้อยู่ <laughs> อ้าวขอบคุณหลายครับเด้อขายดีเด้ออันนี้แม่นหยังนี่สลัด สลัดโลนจักบาทละแม่ยี่สิบห้าบาท
สลัดโลสี่สิบ
โอ้สี่สิบบาทนะครับหนึ่งสองหารสี่สิบบาทเนาะสลัดโลน อืมกล้วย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 
ตาม เนาะพี่เนาะถ่ายหนูไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เอาคุยเลยแม่คุยเลย ปลาส้มนะครับปลาส้มอืมปลาส้ม <laughs> ฮ่าบ่แมนครับ ปลาส้มปลาส้ม อืมจำนายปลาส้มเด้อนี่เด้อ นี่
คนสวยนะคะ
เป็นตะกินเป็นตะกินเด้อเนี่ยเอา นี่คุณ
สวยนะคะ
แม่ผู้ขาย สวยๆเนี่ยเตี้ย
ค่ะ
อืมปลาก็ตอนสวยเลย
ทีนี้ไม่มีก้างนะคะปลาปลานึ่งไม่มีก้าง
ไม่มีมีก้างเลยครับ ไม่มีก้างเลย
ค่ะ อร่อยค่ะ
อ๋อเอาไปเอาไปปลาส้มนะแม่เนาะ
ไม่ไม่ใช่ปลานึ่งพี่
โอ้ปลานึ่งบ่
จ้าเอือบเราเป็นหนึ่งนะพี่
โอ้เอาไปหนึ่ง
ค่ะแซ่บอันนี้
ไม่มีก้าง
ไม่มีก้างมีแต่ก้างไงค่ะ
อืม มีแต่ก้างไง
ค่ะแซ่บพี่
เป็นแต่กินได้ขายยังไงล่ะแม่
โลร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบปลาส้มเลยครับ
เหมือนกันหมดละค่ะราคาเดียวกัน
โอ้ร้อยร้อยหกสิบบาท
ค่ะ
ตามราคาที่ติดนี่เนาะ
จ้า
ปลาส้มกิโลละสิบปลาเอือบร้อยหกสิบบาท
จ้า
ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แม่มาแต่จังโมงยังมาแรง
ตลาดเย็นจ้า ตลาดเย็น
ตลาดเย็นเนาะตลาดเย็นเด้อ อ่านี่กิโลร้อยหกสิบครับอืมเอา เออนี่ครับนี่คือผู้ซื้อเด้อ <laughs> ผู้มาซื้ออันนี้ผู้ขายครับคุณแม่คนเด้อสวยๆสวยๆเนี่ยครับเด้อ
จ้า
เชิบเอาขอบคุณหลายครับ
ค่ะ
บอกครับบ่
สวยขายปลา
<laughs> ผู้ซื้อก็สวยคือกันเลย ผู้ขายก็สวยผู้ซื้อก็สวย
ขายก็สวย
อืมปลายึดถุงก็สวยดิ
จ้า
ร้อยหกสิบเลย โอ้มายืนคุยป่ะครับ ยืนคุยเป็นเพื่อนอืมเอาใส่กรอกด้วยครับด้วยอันนี้อาหารประเภทเนื้อใส่กรอกแหนมก็มี สวัสดีครับแม่ ขายจังไดล่ะแม่
ห่อละสิบบาท
ห่อละสิบบาทเนาะเนื้อแห้งเลยแม่
โลละเจ็ดร้อยจ้า
โลละเจ็ดร้อยเด้อเอาทั้งหมูทั้งเนื้อเนาะ โอ้นี่ครับ นะครับยายบุญยายบุญท้าพิสูจน์
ยายนูนค่ะ
โอ้ยายนุ่น โอ้ตานี่พ่อเอาเขาล้านสอมมาได้นี่ ยายนูนนะครับเอาตามนี้เด้อเอาถูกๆพี่น้องอยากกินเด้อใส่กรอกก็มีนะแม่เนาะ
จ้า
ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ตอนเย็นนะครับเด้อเอามาหาคุณแม่นุ่นนี่แหละเนาะบ่ห้องยายดอกคือบ่ได้เฒ่าปานใด <laughs> คุณแม่นุ่นนะครับคุณยายนุ่นมาเขียนไว้เด้อเอามาเลยนะครับอันเดียวกันบ่ครับนี่หรือคนละร้านบ่อันนี้เป็นยายหยังครับนี่เป็นแม่แม่แย้มเนาะแม่แย้มแม่แย้มแม่แย้มไส้กรอก <laughs> อ้าวกิโลเท่าไหร่ครับเนื้อเจ็ดร้อยบ่
เนื้อหมูหกร้อยเนื้อวัวเจ็ดร้อยค่ะ
โอ้เจ็ดร้อยแหนมก็มีเนาะไส้กรอกประเภทนี้แหละ
จ้า มีหม่ำมีไส้กรอกค่ะ
มาเลยมาเลยโอ้นะครับนี่ครับแม่แย้มไส้กรอกเด้อเจ้าเก่าศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่โทรมา
จ้า
ถามสอบถามมึงเด้อ
จ้า
คุณแม่เพิ่นเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมนี่แม่สวัสดีครับแม่ป้าดขายดีของแม่เนาะขายปลานี่คือผู้ซื้อนะครับเด้อ <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังกินลาปิ้งบ่ทอด
ไปทอดจ้า
เอาไปทอดนะแม่เนาะปลาสลิด
จ้า
ปลาสลิดบางบ่อบ่แม่
จ้า
บางบ่อ
ค่ะ
บางบ่อสมุทรปราการ
จ้า
อืมนะครับแม่ขายโลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยอ่าปลาสลิดบางบ่อนี่ถือว่าอร่อยแล้วเนาะแม่เนาะ
ครับ
อร่อยเลยนะครับนี่อันนี้ปลายังแม่นี่
นี่ปลาย่าง
ปลาย่างอันนี้ปลาช่อนบ่ครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนกิโลเท่าไหร่ครับปลาช่อน
ปลาช่อนกิโลละสามร้อยจ้ะ
สามร้อยปลานี้ก็สามร้อยเนาะ
จ้า
สามร้อยเหมือนของแม่หรือแล้วแต่ขนาด
อันขนาดอันนั้นสามร้อยห้าสิบ
อืม อันนี้สามร้อยห้าสิบมันใหญ่ขึ้นบ่แม่บ่
จ้า แมนอันนั้นมันรุ่นใหญ่คัดตัวนั้นออกมา
มันใหญ่เนาะ โอ้คัดคัดขึ้นเนาะนี่เด้อเอาซื้อร้านแม่คือแม่นี่บ่ครับบ่
สามร้อย จ้า
แม่นี่ปลาสลิด
จ้า
บางบ่อเออแม่นของแท้เลยของแท้ของแม่เนาะ
ค่ะ จ้า
หาจากได้เด้อตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ตอนค่ำนะครับเด้อตอนเย็นๆมาเลยมาเลยนี่ครับโอ้นะครับเอาขอบคุณหลายแม่เด้อ
จ้า จ้า จ้า
อืมขอบคุณครับ
อันนี้ร้อย
โอ้อาหารไทยนะครับนี่เด้ออาหารไทยเพศอาหารไทยเป็นตาแซ่บเป็นตาอร่อยนะครับอาหารไทยโอ้มีหลายแนวขายแต่เจ้าบาทขึ้นไปแม่ขายแต่กี่บาทขึ้นไปครับ
ห้าสิบค่ะ
โอ้ห้าสิบบาทเนาะอาหารไทยผัดหอยโอ้เป็นตาแซ่บนี่ผัดหอยเนาะหอยไล่นะครับเด้อห้าสิบบาทขึ้นไป
เก้าหัวหนึ่ง
เอาถูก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 อืมเอาเป็นตาแซ่บด้วยอาหารสำเร็จด้วยตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับตอนเย็นนะครับเด้อโอ้ยทางพี่อาหารไทยป่ะครับอาหารลาวครับเนี่ยหวัดดีแม่หวัดดีครับ
ครับ
นี่อาหารอีสานด้วยบาทนี่นี่แนวแซ่บซุปบะเขือก็มี
หยัง
ซุปบะเขือก้อยหอยป้านะครับถุงเท่าไหร่ละแม่ที่เฮ็ดนี่เป็นยำ
ยำห้าสิบจ้า
โอ้เป็นยำห้าสิบบาทด้วยครับเด้อยำหอยนางรมนะครับอืมยำหอยนางรม อ่า ป้าพิษเออป้าพิษ
ข้าวเหนียวสิบบาท
ป้าพิษยำแซ่บอืม ห้าสิบบาทครับ อันนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จอาหารเล่าๆนะครับเด้อประเภทเล่า
จ้ะ
ซุปบะหมี่ก็มีถุงเท่าไหร่ละแม่ซุปบะหมี่
มันมีสมุนมียักอย่างนะจ้ะเดี๋ยว
อ๋อแม่นยังเหรอครับ
ยำปลาทูจ้ะ
โอ้ยำปลาทู โอ้ยสายตาพ่อเขาล้าน
อันนี้ก็ซุปเห็ดไข่อันนี้ก็เห็ดสม
พ่อเขาล้านซ้อมเราสายตานี่ อ่าแม่เริ่มจักบาทพวกนี่
มีแต่หาสิบบาทจ้าเพราะว่าไม่มีแต่เห็ดปลา
โอ้ โอ้ห้าสิบบาทขึ้นไปเด้อ
เห็ดเพาะเห็ดเผิงเห็ดไข่
อืมอืม เห็ดมีแต่แนวเห็ดหายากๆตัวนี้ เห็ดพอนี่ เอาแซ่บๆด้วยครับเด้อ เอาขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆครับ
จ้าได้ละ
อืม อืมผมมาทั้งที่ แนวรวยก็มีนะ เปลี่ยนชีวิตไปเลยตัวนี้ โอ้นี่ผักผักบุ้งจักบาทละ
สิบบาทจ้า
สิบบาทเท่านั้นเนาะโอ้ถูกๆเด้อ เป็นอาหารประเภทได้ล่ะนี่ช่วงนี้ ป่นบ่ล่ะ
น้ำพริกกะปิค่ะ
โอ้น้ำพริกกะปิจักบาทละ
ชุดละยี่สิบบาทจ้ะ
ชุดละยี่สิบบาทน้ำพริกกะปิเด้อ อ๋อ นี่แหละครับมาเนี่ยได้ตลาดสดเทศบาลกาฬสินธุ์แม่นยังล่ะนี่
แม่ผักกะสิ
โอ้ในพระเกษตร ในพระกฐินนี่นะ
จ้า
ถุงเท่าไหร่ละสิบบาทบ่
สิบบาทจ้า
สิบบาทเท่านั้นโอ้ถูกๆเด้อผักบุ้งของน้องเพิ่นเด้อ อ้าวนะครับ พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อย หวัดดีแม่หวัดดีละน้อง
สวัสดีค่ะ
แม่หรือน้องผู้ผมเบิ่งขึ้นน้อยๆอยู่ <laughs> ปลาทู
น้องน้องลูกลูก
น้องเนาะปลาทูเนาะโอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่โอ้เป็นตาแซ่บเลย
ลูกก็ได้เอิ้นลูกก็ได้เอิ้นน้องก็ได้
เป็นแต่ปิ้งมันเด้นี่แม่
มันมันแซ่บ
สดๆเนาะแม่เนาะสดๆเนาะน้องเนาะ
เออ
เอิ้นแม่ที่เฒ่าโพดเด้อโทษเด้อ
แซ่บ
สดๆเลยนะครับเข่งเท่าไหร่ละครับใหญ่ๆนี่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเนาะอันนี้สี่สิบ อันนี้สามสิบห้าสามเข่งร้อยได้เนาะแม่เนาะ
ได้
น้องเนี่ยโอ้ผมตอน
โอ้ยแม่อีกแหละ
ผมว่าถนัดคำว่าแม่นะเอาน้องมันเด้อนี่น้องเพิ่นเอาเพิ่นอายุน้อยๆเลยนี่ น้องนะครับมาเอาเลยนี่เด้อผู้ขายสามเข่งร้อยก็มี
ขายขายปลาทูปลาทูมันมัน
อืมปลาทูมันมันปลาทูสดๆนะครับสดทุกวันนะครับตลาดสดเทศบาล
ขายของ
กาฬสินธุ์ตอนเย็นนะครับ เอาพี่น้องบ่ต้องเอาเงินมาก็ได้เด้อสแกนสแกนนี่เห็นอยู่นี่สแกนได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้นะครับสแกนได้เอาสแกนเอา ปลาทูนะครับ ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี <laughs> ท่องสมัยน้อยๆว่าขอบคุณหลายละ
จ้าจ้า
อืม เอาเดี๋ยวก่อนที่ไปพุ่นเบิ้งของคุณแม่เพิ่นวันเด้อนั่งอยู่นี่
เออคุณแม่แค่
อ่า แม่ครับ แม่ขายอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ขายไข่เนาะแม่เนาะ อันนี้สี่สิบเจ็ดบาทสิบหน่วยบ่แม่บ่อืม โอ้หลายเนี่ยเด้อของคุณแม่เด้อเป็น เป็นสำเร็จเป็นสำเร็จเอาอยากได้มาเลย เจรีโตจีนอ๋อ <laughs> ขอบคุณหลายแม่ ขอบคุณหลายครับผม นี่ยังเป็นตาสนใจนี่ป๊าดโธ่ เป็นตาแซ่บจ้ะ <laughs> ปลาเผานะครับปลาเผาสดสด ตลาดสดตอนเย็นตลาดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ตอนเย็นปลาเผา ชุดเท่าไหร่น้องชุดเท่าไหร่ละ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบค่ะ
ชุดละร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบแล้วแต่ขนาดเนาะ ปลาเผาด้วยครับเอามีทุกวันเด้อตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ตอนเย็นนะครับ ปลาเผาชุดละร้อยเจ็ดสิบเราตัวบอกง่ายเลยครับเด้อ อ่าเนี่ยครับกุ้งก็มีได้กุ้งเท่าไหร่ละ
กุ้งขายเซ็ตละสองร้อยค่ะ
ชุดละสองร้อยอืมนะครับนี่ข้าวปุ้นนี่เอามาขายหรือมาแถมบ่ มาขายน้ำเด้อ เอาพี่น้องบ่ถือกันมาก็ได้เด้อนี่ถือแต่โทรศัพท์มาสแกนได้เนาะ ได้เด้อครับสแกนชั่วโมงนี้ทันสมัยหมดแล้วครับ นี่สตอใต้ก็มีบาทนี่สตอใต้จักมัดล่ะโอ้จักฝักนี่ สี่ฝักจักบาทละ ห้าสิบบาทสี่ฝัก แก่ๆเลยสตอใต้เนาะสตอใต้นะอันนี้เป็นของทะเลนะครับเด้อเป็นปู ปูม้าเอาปลานี่ครับ อาหารทะเล ตลาดสด เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ก่อนบ่ายครับไปหาแรงเด้อขอบคุณหลายละ ขอบคุณหลายครับ นี่ประเภทของหวานเด้อของหวานขนมหวานครับ เจ๊ม่วยนะครับขนมหวานเจ๊ม่วย แม่นางคือคุ้มไปดีเลยครับข้าวเหนียวบักม่วงบ่ครับบ่ อ่านะครับสะอาดเลยเป็นแต่กินเด้อ ของคุณแม่ม่วยเนาะแม่ม่วย ขนมไทยนะครับ ศูนย์แปดหก หกสี่หนึ่ง สี่สามเจ็ดห้าโทรมาหาคุณแม่เพื่อได้กินเลย ขนมหวาน <laughs> เอานี่ ซื้อหยังครับเนี่ยได้หยังเนี่ย
ข้าวเหนียวค่ะ
โอ้มะม่วงข้าวเหนียวนะครับเนาะ อ่าแซ่บๆด้วยชุดเท่าไหร่แม่มะม่วงข้าวเหนียว ห้าสิบบาทเลยครับมะม่วงข้าวเหนียวห้าสิบบาทเด้อ อันทางนี้สิแม่สักสี่สิบบาทบ่ครับบ่ อืมสิบบาทก็ถูกๆเด้อ นะครับโอ้เป็นแต่แซ่บบักม่วงเนาะ บักม่วงเหลืองไม่ห่วยเลยโชคอันนั้น อืมอ่าเนี่ยครับพอดีเลยเนี่ยอ่าลูกค้าแม่เพิ่นเอาไปแล้ว อ่า ชึบอืมมาทางผีก่อน ผมมาทางนี้กันครับปลาทูนะครับเด้อเนี่ย สามยี่ห้าสามเสียงร้อยก็ได้ ปลาทูอยู่ทะเลถูกถูก ผู้ขายดีด้วยเนาะ
คนขายเห็นหน้าคนขายนะครับ ผมจอนนี่จำได้ครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ไม่ต้องเห็นหน้าหรอครับบ่
เดี๋ยวจอนนี่รู้ว่าหาหา
<laughs> เออเอาแต่ปลาทูมาเอาแต่ปลาทู
โอเค
<laughs> เอาแต่ปลาทูเนาะเอาแต่ปลาทูกับมือ
ครับผม
<laughs>
สิทธิส่วนบุคคลครับผม
เออครับขอพูดหลายเด้อ ครับครับ อ่านี่ทางนี้คือกันเด้อเนี่ยเอาแต่ปลาทูคือกันทางนี้ เอาแต่ปลาทูเอาปลาทูราคายี่สิบบาทสิบบาทไว้ถูกตัวนี้เนาะสิบบาทสามตัวถูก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 เด้อปลาทูปลาทูนี่นะครับทางที่มันอย่างนอกป่ะเนี่ย
ของหวาน
ของหวานป่ะครับบ่โอ้ผู้มาซื้อซื้อแล้วป่ะครับของหวานของหวาน <laughs> ของหวานนี่น้องคนของหวานออกได้เท่าไหร่เนาะ
ออกได้ครับออกได้ครับ
ได้
ยิ่งดีครับ
อืม
ยิ่งออกยิ่งดีครับ
ยิ่งดีเลยยิ่งดีเลยนี่ตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
ครับผม
ตอนเย็นมาเลยอยากกินของหวานเริ่มต้นเท่าไหร่ล่ะ
เริ่มต้นสิบห้าบาทครับ
สิบห้าบาทนี่นะครับเด้อ
ครับ
อันนี้เป็นอาหารอย่างไรนี่
บัวเชื่อมมันเชื่อม
โอ้บัวเชื่อมมาเชื่อมของหวานทั้งหมดเนาะน้องขายนี่เนาะโอ้ยสิบบาทสิบห้าบาทอืมเออหาอยากกินมาเลยครับมาเลยมาเลยทุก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 นี่ผู้ขายเด้อ
ครับผม ครับ
ผู้ชายผู้ชายขายของหวาน
ครับผม
<laughs> หวานคือกัน
หวานเหมือนกันครับ
แซ่บคือกันแล้วเนาะอืมเอา
นัวครับนัว
นัวนัวรับประกันเลย <laughs> รับประกันรับประกันนัวขอบคุณหลายล่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนัวนัวอาหารสำเร็จหอยบ่แม่นนี่เนาะแหนมเนื้อแห้งอืมแม่ตุ่มแม่ตุ่มแม่ตุ่มไส้กรอก
ค่ะ
อืมอืมโอ้ขายดีแล้วก็กำลังขายอยู่ครับเด้อกำลังขายเนื้อแห้งเนื้อแห้งเอาเนื้อแห้งบ่ครับบ่
เอาใส่กรอกค่ะ
โอ้ไส้กรอกไส้กรอกพอเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าขอละสิบบาทจ้า
สิบบาทเด้อสิบบาทพูดนะครับหอยตัวต้นตัวเกี้ยนี่มัมบ่ครับนั่นบ่
มัมค่ะ
โอ้มีหมดเด้อนี่เอา
มีหมดทุกอย่างค่ะ
เอาของคุณแม่ตุ้มนะครับนี่เด้อแม่ตุ่มไส้กรอกนะครับแม่ตุ่มไส้กรอกแซ่บเด้อนี่เนาะตามผู้ซื้อก็ได้แซ่บบ่ครับ
แซ่บจ้ะ
แซ่บเด้อขาประจำเลยบ่ครับนั่นแซ่บเด้อครับเด้อของแม่ตุ้มนี่แซ่บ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 วาดโทอาหารไทยบ่แม่
จ้า
อาหารไทยนะครับขายถุงจักบาทเลยครับอาหารไทย
ถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทด้วยครับอาหารไทย
มีน้ำพริกกะปิมีหล่นเต้าเจี้ยวอยู่ในถาดค่ะ
อืมนะครับว่าโทเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บคักเสียได้เนี่ยเนาะอืมนะครับแม่แม่แม่เก็บเก็บตลาดสดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
ก็ได้ค่ะถ่ายป้ายชื่อด้วยก็ได้ค่ะ
ตอนเย็น คุณแม่ตุ้ม
จ้าอนุญาตค่ะ
นี่นะครับเด้อ คุณแม่ตุ้มคุณแม่ตุ้มอาหารไทยนะครับมีหมดอยู่นี่ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทสามสิบห้าสี่สิบห้าสิบได้หมดนะครับนี่นี่ครับคุณแม่ตุ้มแล้วก็กำลังตักอาหารอยู่ครับแซ่บๆเลยเด้อ
จ้า เพิ่งมาค่ะ
มานะครับ <laughs> ด้วยนะครับอันนี้ผัดผัดปลาดุกป่ะครับบ่
ค่ะผัดปลาดุกค่ะ
นี่นะครับเด้อผัดปลาดุก
ไม่จ๋าอะไรอีกคะ
ผัดโอ้หลายแนวครับอืมผมก็บอกบ่ถึงแต่ว่าเป็นตาแซ่บผัดหอยนี่แหละ <laughs> ผัดหอยไล่นะครับเด้อ
จำได้ไหมเธอจำได้
เป็นตาแซ่บแม่ตุ่มครับแม่ตุ้ม
จ้ากลัวจะจำชื่อไม่ได้ชื่อ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพกเงินมาก็ได้สแกนเอาเนาะแม่เนาะ
จ้า
สแกนก็ได้นะครับเด้อสแกนนี่ใส่แต่โทรศัพท์มาไม่ต้องพกเงินสดก็ได้
จะรู้ใจอยู่ว่า
แม่ขอบคุณหลายครับเด้อ
จ้า ขอบคุณมากมากค่ะร้อยสามสิบค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ผู้ประเภท